นี่ สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนระเบิด Official ค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะทุกคนหนูเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ
<laughs>
ไอ้หมูฟอนไปค่ะเดี๋ยวหนูทำการถ่ายคลิปเองค่ะ
เออแล้วจะทำหน้าที่เองมาที่
พอจู่เรายังไรหลามมาขึ้น
ทำหน้าที่
เดี๋ยวไม่งานอ่ะช่วง
เป็นแอดมินบ่เอื้อยเจ้า
แอดมิดใหญ่ช่วงนี้
แอดมินผ่านสนาม
แอดมิน
แอดมิน
เออ
บ่บอกเป็นจันได้นอนบ่เศร้าแต่เนาะ
ออกเสียงผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
มาบอกไปตะกวนบ่ยื่นแต่
นอนเป็นจันได้ให้น้ำเกลือ
<laughs>
พี่น้องค่ะ
ล้างเลย
ยังว่า
สำหรับพ่อโจเพิ่นสิบอกว่าเอาชุดมานำแต่มื้อบ้านฝนตกค่ะพี่น้อง
เอออยู่นี่เละนี่เละรถอันลำโพงอะติดเปียวแมคโครยกขึ้นอยู่นั่น
แม่เอ้ยบ่ได้บอกฮอดไทยอุบลว่าสิอั่นสิเซามันตกแรงแบบตีสามว่าสิเลิกตีห้าตีสามตกมาพากันเก็บ
มื้อคืนนี่บ่
แม่น
เอ้าคือแม่งคือมาบัดทีนี้
ชุดเปียกเบิดอันถุงชุดน่ะ
คนตอบข่อยก่อนหมดเลย
เออเออเออ
เพื่อนไหนยัง
ก็เลยว่าเอาอั่นบอกอั่นยายแอดป้าแอดเนาะป้าซักให้หลานแหน่เด้อเลยว่า
เออโอ้ยนั่งอันนี้อยู่ดอกแล้วนั่งเบิ่งให้กันมื้อหยุด
เปียก เดี๋ยวค่ะพี่น้องมันกระโดนเติมแล้วค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
นั่งดูแลดีอยู่ อุ๊ยก็โดนเติบแล้วพะนะ
เอาอั่นอีน้อยๆค่าอัดเสียง
ล่าสุด
เอาไป
แม่นอยู่สีชมพูมาทันอยู่ดอก นั่งขึ้นห้าทุ่ม
ป้าแต่งหน้ามาเลยเหรอแต่งหน้ามาเลยนะ
ทำไหน
แม่นน่าจะแต่งหน้ามาเลยแหละ
มาฮะ
มันแล้วแล้วไปบุนี่โอ้ยมาเฮ็ดอาปากสวแท้เนาะ
ลูกสาวพยาการใส่ปีนี้มีแต่ผู้เขียว
เขียวๆหรือเขียวๆ
ทั้งเขียวทั้งเขียว
<laughs>
แห้งเขียวอยู่แห้งเขียวรอลูกสาว
เออ เออ นี่อีนี่แฮ่งเขียวคักนี่
โอ้ยเพิ่นถือตาลูกตาเสมอหลุดจ้ะก่อยข่อยเจ้าบ่อยู่กับก่อยข่อยว่าจะ
ไปทะ ใส่สูทเหลืองไปถ่ายคู่น้องติสาวแหล่กับแบ้น้อย คือๆเออ
แต่ไม่ใช่สีเหลืองคือเหลืองดำ
ข่อยใช้ขืนอยู่เอ่ยแต่ว่าเขาทายข่อยออกมาแล้วแหละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะได้ค่ะคุณแม่ได้กิน
ใครอยาก
แม่อยากข้าวเหมือ
แล้วค่ะ
<laughs> ใครอยากสิแตกข้าว
นกันเนี่ยเดี๋ยวจะ
อ้วนเด้ออ้วนเด้อนี่พี่ดู
บ่แม่นกินใด
อยากย่างก่อน
สเต็กเขา
ฮะ
เอ อ
Yes sir
เขาไม่เขาไม่รอดแล้ว
ใครไม่รอด
ไปเฮ็ดท่าไหนวะนี่กลุ่มท่าไหน
เปลี่ยนบอลลอนมันเต้นสากเอาอย่างเดียว
รู้
ไอ้
ไม่ก็เปลี่ยนเพลงแล้วนี่
ผมว่าตัวนั้น เราแรปมาได้แล้ว
ไม่ได้เปลี่ยน
ไอ้ปลาไม่ลืมบอก
อ้าว
มันก็ลองร่อนเหมือนเดิม
เราบ่ได้เราบ่ได้แรปบ่ได้เลยไอ้
เอาติ
บ่ลองเลย
เออคือเห็นนั่นร้องสามคน
ไม่เขาหมายถึงว่าเขาไม่ได้เนื้อเลย
เพลงเสริม
โอ้เพลงเสริม
แค่ดีก่อนป่ะ
เออมันไม่มันซื่อๆนี่
เสริมขึ้นมา
โอ้
แหละ
สิตัดออกอยู่เพราะมันหลายผล
ก็เลยหลอกแค่ท่อนแรก
เอาติ
เดี๋ยวจะไปซุ่มดู
เฮ้ยแต่มันก็ก็ได้อยู่นะ
จากนั้นไอ้ก็ลอง
ได้อยู่
พอจูแล้วจะไปซุ่ม
ไปเลยแม่แล้วถ้ามันไม่มีคนช่วยมันหันใจไม่ทันเนี่ยแต่ว่าก็ต้องถ้าไม่ทันก็ต้องลอง
อันผู้ใดถ่ายคลิปบ้างคลิปลงเดี๋ยวนี้ค่ะบอกพื้นคนค่ะ
ว้าย เขาบ่เอิ้นเว้าดอก เอิ้นเว้าความจริง
ไปร่อนไปร่อนไปร่อนเลย
<laughs>
หวานมากเลยหมู่บ้านแม่หลอดหวานหวาน
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอเอาไอไปครัวหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเว้าอันนี้
ไอไปครัวไอ
เอา
มาเว้าอันนี้ซุ
ไปร่อนไปร่อนไปร่อนเลย
<laughs>
ไอไปครัวหมดแล้วไปร่อนไปร่อนไปร่อนเลยเฮ้ยยังไงก็ไม่รู้
เออ ไอ้แซ่บเบ็ดชัว
ไอไอยังลงแมงสีได้ยังเอา เฮ้ยยังไงก็ไม่รู้ มันกูฆ่าติสู
<laughs> โอ๊ยกูสูนเด้
เบิดแล้ว มาอยู่กับน้องกันแล้วสิเป็นสีบ่เทียมซ้ำ
<chuckles>
หรือเราเป็นจั่งซี้แต่ใด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคิดคือกันบ่
เออหรือเราเป็นจั่งซี้แต่ใด
คิดว่ามันเป็นอยู่มันหัวแต่ออก
เฮาบ่สนิท
เอามาปีแรกก็แอบเนาะเป็นหยังล่ะ
นัดคุณย่ามา
คุณย่ายังถ่ายคลิป
แม่
มันแฮ่งลมอยู่
มันบ่แม่นแอบดอกมันบ่ลืมซื่อๆ
เอาติ
แล้วข่อยก็ของมาข่อยก็เรียบร้อยอยู่เรียบร้อย
ติ
อยู่หั้นเหงาเหงาอยู่
แม่นอยู่ดอก
ผู้ใดบอกบ่ม่วนเนี่ยข่อยรับบ่ได้เด้อทุกคน
อยู่แต่เจ้า อยู่อยู่ผู้เดียวแหมโตนไปหาพี่ฮอดดี้แล้วก็โตนมาหาเจ้าของแหมเหงาบ่มีเพื่อนเม้าท์มอยเลย
<laughs> เอ้าก็โทรก็หยังก็ได้เดะล่ะ
สิมาโทรก็หยังหยัง
อยู่นี่ม่วนกะด้อนี่มานั่งเต้นใหญ่นำแม่นี่ม่วนคัก แม่นบ่เนา
แม่นข่อยหัวไหลข่อยเจ็บคอแล้ว
เออ ม่วนหลายนี่อีนี่แฮ่งพาหัวคักเด้อ
ดีเดะค่ะอยู่แบบนี้เนาะ
นี่
คันยามหนาวก็แอบ
เดี๋ยวบัดทีนี้เดี๋ยว <laughs> อีนี่เฮ็ดวีรกรรมแม่นบ่เพิ่นนี่เป็นผู้เอามาอั่น <laughs> เอามากระจาย
โอเคมันจะค่ะพระองค์
หัว จักล้มจักตายอยู่อ่ามามามานี่แหน่เออไปเฮ็ดหยังไว้เกาะ
มือนั้นมือผู้สาวมาหา เอามือผู้สาวมาหาก่อน
เออเอามือผู้สาวมาหามา
ก่อนสิร้องเพลงลงไปเขาอันเทือนเขาพันแก้วมา
หอมละร้อยเนาะ
เออ เขา
หอ
ก็ได้
พันแก้ว
มละ
เด้
มา พอเขาพันแก้วมาวันที่นี่ลงไป
เอกเนาะหอมละร้อย
ลงไปกอกยกปุ๊บพอยกแล้วเดี๋ยวเห็นขวดน้ำน้องเขาว่าแต่แม่นเขาเอาขวดน้ำเปล่ามาให้
เออ
เขาผัดเอาขวดเราเขาไปพูดใส่หน้าเขา ผู้สาวเท่านั้นเฮ้ยผู้บ่าว
สาวงาม ผู้สาวเบียร์โบราณ
ผู้สาว นี่นี่สาวหัวเสีย
ประทับใจหลายถึงถึงพ้นหลอกขาเสนาผักน้ำหมอนี่มันตะเด่น แล้วนางบอกโอ้ฉันเมื่อย
ไอ้แซมกับยานเขาเครียดเขากับยานไอ้แซมเครียด
โอ้ โอ้ โอ้ฉันเมื่อยเธอออกฉากได้เนี่ยฉันรอเธอเดี๋ยวแล้ว
แล้วดูเนี่ยไปได้เขาก็ถามซ้ำ
เอา กินเหล้าหนาไปที่ไหนพวกเนี่ยวะนะกินไม่ได้กินไม่ได้ครับ
มาแรกบ่ได้เด้
กินไม่ได้ครับวัดบนเขา ไปย่างมันสิเมาสามร้อยเอามา สามร้อยเอามา ไม่พูดพูดพูดหรอก
น้ำร้อง
อะไรสีอะไรสีอะไรสี
สรุปแล้วเก็บไทย
เออสีนะเพื่อนยกน้ำบอกไม่เอา เอากรอกขามาใส่กระเป๋ากูนะ กูว่าเอาเป๋าใส่หนากูเหนียวเงินปะเนี่ยมาได้ กินเหล้าสีวันเดียวน้ำตามไม่เป็นเหล้าขาวแล้วไปกับ
มันขึ้นแม่ผู้สาวอันเฮ็ด
รักคือเก่าหักคือเก่าหักคือเก่าเลย
มันขึ้นกับผู้สาวเด้
เออนี่ค่ะ
ผู้สาวผู้สาวเฮ็ดนมมา
เออ
ผู้สาวเฮ็ดนมมาผู้สาวหอน
เออ
ทอดอันทอดอันมองอันสายเดียวนี่แม่
จังไหน
บาบ่
ผ้าออก
อย่าว่านางเอกเขา
เอา
ไอ้แซม
จังไหนสิวัดเพียงผมถอด
สาธุค่ะ
ดึงกอเอิกลงเนาะ ข้างหลังเป็นผามันไปที่เนาะเอาใจตามมาพี่เป๊ะ
ไอ้แซมอยู่ที่ไหน
คอ เราไม่ได้แล้วเนาะ
ชุดไล่มาขึ้นเนี่ยวะ
ไอ้แบบนี้
พ่อเทียมผู้พ่อเทียมผู้
ไอ้ต้น ไอ้ต้นโอ้ยจังมันนี่ยังเห็นยังหมูอยู่หน้าหันปะนะ ดึงกอลงเสียงใหญ่ใส่หน้าหันเป๊ะ โอ้ยบอกแต่เรื่องสิ
เอาเขาก็เฮ็ดมาแพงเนาะเขาก็อยากอ้าง
ก็เทพพอแต่เรื่องสินะยายเอฟซีไปอ่ะ
สั่นเลยไอ้เอ้ยมันเป็นเปลือกจ้ะ
เดี๋ยวมือบุรีรัมย์มาบ่จบจำนี้เด้มีผมมาหาว่าติอีนี่ก็บ่ฮู้เรื่องนำเขา เอียนี่บ่อยู่บ่นี่
แอนเริ่มเสียง
อยาก
ไม่อันไม่อันอันไม่แก้ไปบอกเขาเลยว่านั่นแน่มันกำลังเจออยู่นั่นเด้บอกเซล
เอฟซีอ่ะ
แต่รู้แล้วเขาได้เลี้ยวเห็นไอ้แซมซ้ำ มันแนบเลี้ยว
อิหยังก็
นี่เตียงสั่นละ
เห็นเด้
สั่งมาว่าติเอาเอาไปนี่เอามาฝาก
นี่แม่เอฟซีของแปลงแล้วมาฝาก
สามร้อยห้าสิบ
แปลก
ว่าจะสองมือสามมือบุละพ่อ
โอ้ยเมีย
หนูก็เลยปีกวิเวก
ซีรีส์อีแซมมีซุมื้อเลย
ถ้าเบิ่งมือนี่ มือนี่แห้งขอนแก่น
เออ
ถ้าเบิ่งรถเดี๋ยวดูสิเอาน้ำมันลอยฟัง
โอ้ยเจ็บจนเจ็บท้อง
เพิ่นว่าคันใกล้ๆสิไปเด้อพะนะ จะได้มาแหลกแหลกแบ่งลอยมาหลายเนี่ย
เอาขึ้นนั่นเลยนี่ขึ้น เอาเล่นนี่ใส่
กันรักกันนะแหลกแบ่งลอยมาหลายบางทีได้บางทีได้
ไอ้เหี้ยละยี่สิบบาท
แจกเลยเดินกลับมา
ก็โลเนาะ
น้องแก้มมันก่อยหอมอีดีดิหอมเงินมาเย่
หอนกัน
มันหอมแก้มบ่ได้บัดนี้หัวผมมันสิตกแล้วหอมแก้มบ่ หอมหน้าผากเลยว่าเอาหน้าผากนะ ว่าแย่พอมันลั่นไป
บ่แม่น
มันถือหอมหน้าผากดีใจได้
เรา
มันมากับลูกหน่อยมันไหมเป๋หน่อยมันไหม
พูดเราใส่หน้าผากเขาแล้วไปหอมหน้าผากเขา
หอมบอกไหม เป๋แม่เป๋เป๋ผู้นี้หอมมา ผู้ใดบอกให้หอมกับบ่หอมมาผู้นี้หอมมาคนนะเป๋แม่เป๋เอาไปอีก เอาไปอีก
ไอ้แซมกับย่านเขาเครียดเขากับย่านไอ้แซมเครียดนะ
โอ้ปวดกูแก็บเลย
ฉากหน้าฉากหน้าถ่ายนะครับจิตท่าลิปเป็นแดงกว่าอีหอมให้ไล่ไปเลยนะครับ
เตยล่าพอเห็นจับหายแล้ว
ผู้สาวเบียร์นะครับเบียร์หัวเรา
นั่นแหละว่าอึดแตะมองจูบ
บอกว่ายางน้ำตัวนู้นเสเหรียญท่องน้ำเบียร์น้ำเบียร์ ยังสีเลย
เออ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 
เล่า
เออใกล้ๆแล้วเราก็มาแล้วเราก็มาอีก
เล่าเล่าเล่าเป็น เล่าเป็น เล่าเป็นแม่ข่าวไล่แล้ววะ
เออ เออเดี๋ยวเราก็มาอีกใจเย็น
อยู่ใส่ปะ เอ๊ะแล้วเป็นแม่เขาอะไรตี บ้านยัง
ก็เห็นแล้วก็เห็นยางมาเลี้ยงกันมาแล้วสามสี่คนมาน้ำหมาในติด
อืม
นี่พูดกับเขาชนะผาแล้วแล้ว
<laughs> มา
มอด
มาเอาเลี้ยงกูซะหน่อยติ
ฉันถ่าเธอดูแล้วเธอออกจากฉากได้ไง ใช่แถบปะเนี่ยใช่แถบครับ
<laughs>
ก็ยังเมื่อยถามเลยว่าดอกเนี่ยใช่แถบปะเนี่ยใช่แถบครับเออฉันมักใช่แท้
เมื่อคืนกับยันยันมาได้โฆษณาเห็นนั่นบักโอมลงไปเอาเงินดูไรอ้าวนี่ก็ใช่แท้ ยันเขาก็เห็นนะ
โอ้ยเก็บทองหามึงเอ้ยเอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะ
ว้าย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังใหม่
ยันเขาเลี้ยวก็เห็นนะเออคนนี้ก็ใช่แท้
ตู้เย็น <laughs> เจ้าแน่ สวัสดีค่ะ